วัสดีครับเหล่าแฟนคลับวันพีซทุกๆท่านนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงไอตัว spoil ที่มันออกมาเยอะกว่าตัวแรกที่เราเพิ่งลงไปนะครับคือต้องขออภัยด้วยที่ล่าช้าเนาะผมไปทำงานมานะครับมันก็เลยอาจจะไม่ได้ตามแบบว่าท่วงทันเหมือนเมื่อก่อนนี้แต่ก็จะไล่ตามให้เรื่อยๆจนแบบว่าให้มันทันแหละทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับตรงนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆซึ่งถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาซึ่งก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วเนี่ยเดี๋ยวลุยกันได้เลยซึ่งในตอนนี้มันจะมีแค่สิบเจ็ดหน้าซึ่งปกติเนี่ยเราก็จะพูดเนื้อหาเต็มๆที่มันหลุดออกมาแต่ณตอนนี้เนี่ยเราจะพูดแบบพอสังเขปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยก็ต้องทำตัวเต็มอยู่แล้วเนาะซึ่งถ้าพูดตรงนี้ไปเนี่ยตัวเต็มก็แค่เก็บรายละเอียดในเรื่องของรูปภาพมันก็เลยจะดูไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่เราก็เลยจะแบบยกเป็นหัวข้อหัวข้อไปนะครับเดี๋ยวเริ่มเรื่องเนี่ยมันจะเริ่มจากชื่อตอนที่มีชื่อตอนว่าเออผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าหรือว่าชอบผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าที่เราบอกไปแล้วก็เนื้อเรื่องของหน้าปกหรือว่า mini story เนี่ยจะเป็นอุนตินะครับที่เขาเนี่ยดูลูกน้องของฮูฮูเนี่ยกระทืบตัวของเพจวันในขณะที่ตัวของเธอเองเนี่ยก็ร้องไห้ด้วยความโกรธนะครับอันนี้คือหน้าปกส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยดูเหมือนว่าโรสแล้วก็นามิเนี่ยจะพาทหารยามที่โดนตัวของกุนโกะแล้วก็แชมล็อกเล่นงานเนี่ยกลับมาที่หมู่บ้านนะครับโดยเรือนามิเนี่ยก็บ่นว่าเออในปราสาทเนี่ยมันไม่ได้มีสมบัติอะไรล้ำค่าเลยโรสเนี่ยก็พยายามที่จะสงบสติอารมณ์ของนามิเพราะว่ากลัวว่าพวกทหารยามเนี่ยอาจจะได้ยินคำพูดนามินะครับแล้วก็ตัดมาที่หัวข้อแรกเนี่ยจะเป็นทางด้านแฟรงกี้แล้วก็ลิปลี่นะครับที่พวกเขาเนี่ยยังคงเดินทัวร์อยู่ที่ทางด้านต้นไม้ของสมบัติอดัมใช่ไหมคือแฟรงกี้เนี่ยตื่นตาตื่นใจกับสิ่งต่างๆที่มันมีอยู่ในต้นไม้สมบัติอดัมนะครับที่ดูเหนือจินตนาการไปหมดเลยซึ่งตัวของลิปลี่เนี่ยเขาก็มีการอธิบายออกมาว่าจริงๆเนี่ยไอ้ต้นไม้แต่ละต้นหรือว่ากิ่งแต่ละกิ่งเนี่ยของไอ้ต้นไม้สมบัติอดัมนี้เนี่ยคือมันมีพวกชนเผ่าของยักษ์เนี่ยอาศัยอยู่ก็แล้วแต่หมู่บ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือเหตุผลว่าทำไมมันจึงมีประวัติศาสตร์อันยาวนานเกี่ยวกับต้นไม้แต่ละต้นและนั่นเนี่ยคือมันมีเหตุผลว่าทำไมจึงมีประวัติศาสตร์อันยาวนานเกี่ยวกับคนยักษ์แต่ละเผ่าใช่ไหมซึ่งแฟรงกี้ในขณะที่ลิปลี่เนี่ยกำลังอธิบายเขาก็ไปสังเกตเห็นนะเนาะว่ามันมีไอ้กิ่งของต้นไม้สมบัติอดัมกิ่งนึงเนี่ยถูกตัดทิ้งเราก็จะได้เห็นส่วนของกิ่งนั้นที่เชื่อมต่อจากต้นไม้สมบัติอดัมอยู่นะครับคือแฟรงกี้ก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นลิปลี่เนี่ยเขาเลยอธิบายว่าคือก่อนหน้านี้มันมีหมู่บ้านชื่อเฮาเกนนะครับอาศัยอยู่กิ่งนี้แต่มันก็มีวันหนึ่งเนี่ยที่ฝนฟ้าพายุมาแบบเต็ม steam เลยนะครับคือมันเลยทำให้ฟ้าเนี่ยผ่าลงมาที่หมู่บ้านนี้ใช่ไหมมันก็เลยเกิดไฟลุกซึ่งแน่นอนนะครับปัญหาของต้นไม้แม้ว่าจะเป็นในการ์ตูนหรือว่าในโลกปัจจุบันคือถ้าต้นไม้มีอายุที่มันเยอะขึ้นใช่ไหมหรือว่าแก่เนี่ยหรือว่าไม้แก่เนี่ยก็จะติดไฟง่ายซึ่งไฟเนี่ยพอติดแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะดับได้ยากซึ่งมันก็เลยมีการป้องกันโดยการที่ว่าอ่ะงั้นก็ตัดกิ่งนี้ทิ้งไปเลยคือแก้ปัญหาว่าเออมันจะได้ไม่ลามไปหมู่บ้านอื่นหรือว่ากิ่งไม้อื่นซึ่งแฟรงกี้เนี่ยเข้าใจในสัจธรรมนี้ดีว่าแม้ว่าต้นไม้อดัมเนี่ยคือมันจะเป็นต้นไม้ในตำนานหรือว่ามีการเล่าลือถึงคุณสมบัติพุทธคุณอะไรของมันมากมายแต่ก็คงหนีไม่พ้นการที่ว่าพอมันแก่เนี่ยคือมันก็จะติดไฟ ง่ายใช่ไหมลิปลี่เองเนี่ยคือเขาก็เลยบอกว่าจุดอ่อนเดียวของเกาะเขาเลยเนี่ยก็คือสายฟ้ากับไฟเพราะว่าเขาอยู่บนต้นไม้สมบัติอดัมใช่ไหมคือพอต้นไม้ที่มันอยู่มานานเนี่ยคือจุดอ่อนมันก็หนีไม่พ้นไอ้พวกนี้แหละมันก็เลยทำให้เราเนี่ยนึกขึ้นมาได้เลยว่าตัวละครที่ใช้พลังแนวๆเนี้ยก็น่าจะต่อสู้ได้ยากนะครับในเอลบามนี้ก็จะยกตัวอย่างนะคร่าวๆก่อนนะครับคือเรายังไม่ได้ยกมากก็คือซันจินามิอะไรอย่างเงี้ยที่ใช้สายฟ้าหรือว่าไฟเป็นเป็นรากฐานของการต่อสู้อยู่แล้วใช่ไหมซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าอาจจะต้อง drop การต่อสู้ของไอ้สองคนนี้ลงเพื่อป้องกันไม่ให้เอลบามเนี่ยลุกลามนั่นเองนะครับคือก็จะตัดมาที่หมู่บ้านนะครับคือนามิเนี่ยอย่างที่บอกว่ากลับมาที่งานปาร์ตี้แล้วก็ได้กับคุยกับอูซอฟใช่ไหมอูซอฟตอนนี้เมาเละเทะถามว่าเออไปไหนมาวะนามิอะไรอย่างงี้แล้วก็พูดแบบลิ้นเปี้ยเลยว่าเอาแล้วลูบี้แล้วโลโลล่ะไปไหนอะไรใช่ไหมซึ่งตัวนามิเองเนี่ยเขาก็ปัดปัดไปว่าเอ้าก็ไปไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาจจะสำรวจอยู่มั้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอหลังจากที่นามิเนี่ยปัดปัดไปใช่ไหมเราจะได้เห็นว่าท่านยาวนะครับหรือว่าโยลูลูเนี่ยเขาได้มีการมาที่โต๊ะที่นามิแล้วก็อุซอปนั่งอยู่ใช่ไหมอุซอปก็เลยบอกเอ้ยท่านยาวดูสินี่คือต้นหนอัจฉริยะของพวกเราเลยนะซึ่งตัวของท่านยาวเนี่ยเขาเลยบอกว่าเออก็สวยดีนะคนคนนี้เนี่ยซึ่งแน่นอนนะครับว่าอุซอปก็เลยบอกเอ้ยปู่โรคจิตปะวะเนี่ยแล้วปู่ชอบคนแบบไหนตัวของท่านยาวเองเนี่ยเขาเลยบอกว่าเขาชอบคนประเภทไหนหรอคืออาจจะเป็นผู้หญิงที่มีอายุเยอะกว่าอะไรทำนองนี้ใช่ไหมอุซอปนี่คือตกใจเลยเพราะว่าเออท่านยาวเนี่ยหรือว่ายาลุลุเนี่ยคือเขามีอายุเนี่ยคือปัจจุบันคือ สี่ร้อยแปด ปีใช่ไหมถ้าเขาบอกว่าเขาชอบคนที่มีอายุเยอะกว่าเนี่ยก็คือยังหาคนที่มีอายุเยอะกว่าเฮียแกยังไม่ได้เลยนะครับคือน่าจะเป็นท่านอิมหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็มีคนพูดมาหนาหูอยู่นะว่าท่านอิมเนี่ยอาจจะเป็นผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงจริงเนี่ยถ้าอยู่มาในยุคเดียวจอยบอยก็น่าจะมีอายุเยอะมากแล้วนะครับอาจจะเป็นสเปคของท่านยาวก็ได้นะอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันก็แล้วกันซึ่งพอคุยกันเรื่องผู้หญิงในสเปคของท่านยาวเสร็จใช่ไหมนามิเนี่ยก็ได้มานั่งกับจินเบนะครับแล้วก็ดูอูซอฟเนี่ยที่ดูท่าทางเมาใช่ไหมนามิเนี่ยยิ้มแล้วก็บอกกับจินเบไปว่าไอ้สองคนนี้คืออูซอฟแล้วก็ลูฟี่เนี่ยฝันอยากจะมาที่นี่เนี่ยมาตั้งนานแล้วจะตัดมาในส่วนซันจิที่เขาสังเกตเห็นว่าเกิดเนี่ยไม่ได้อยู่ในปาร์ตี้นะครับและเขาก็เริ่มตามหาใช่ไหมซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะได้เห็นว่าโรสเองเนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่าเขาพาไอ้ทหารยามคนยักษ์เนี่ยมาให้เกิดรักษาใช่ไหมแต่เกิดเนี่ยก็พยายามที่จะถามแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นโรสเองเนี่ยก็พยายามที่จะปกปิดความจริงในท้ายที่สุดเนี่ยเกิดก็เลยจัดการโรสจนสลบไปนะครับแล้วก็จะตัดมาในส่วนของลูฟี่และโซโลนะตอนนี้มาถึงโลกใต้ดินที่โลกิอยู่แล้วเป็นที่เรียบร้อยซึ่งสภาพโลกิเนี่ยก็ตามที่เราได้เห็นมาตอนก่อนๆเลยเพราะว่าโดนเล่นงานโดยแชมล็อกแล้วก็กุนโกะใช่ไหมลูฟี่เนี่ยพยายามที่จะปลดล็อกตัวของโลกิใช่ไหมแต่โซ่เนี่ยมันดันทำมาจากหินไคโลนั่นเองมันเลยทำให้ลูฟี่เนี่ยอ่อนแอลงนั่นเองนะครับซึ่งโซโลและลูฟี่เนี่ยก็เถียงกันโซโลก็บอกว่าเฮ้ยมันจะปลอดภัยหรือเปล่าที่จะปล่อยตัวโลกิเขาขอคุยกับโลกิก่อนได้ไหมเพื่อเช็คว่าเออมันเป็นคนแบบไหนอะไรทำนองเนี้ยซึ่งโซโลเนี่ยก็เดินไปหาโลกิแล้วก็อำมหิตสุดๆตรงนี้คือตัดออกไม่ได้เลยคือโซโลเนี่ยมันเดินไปเตะแผลโลกิเขาอย่างจังโลกินี่ก็ร้องแหกปากขึ้นมาเลยใช่ไหมโซโลก็เลยบอกว่า เออเช็คแล้วมันไม่ใช่แผลปลอมมันโดนเล่นงานมาจริงๆลูฟี่ก็โมโหว่าเออมันจะตายอยู่แล้วเนี่ยมึงจะมาเช็คอะไรใช่ไหมซึ่งโซโลก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่าถ้ามันจะตายเนี่ยก็เรื่องของมันอะไรทำนองนี้ลูฟี่ก็มองว่าโซโลใจร้ายอยู่แล้วใช่ไหมจากนั้นโซโลเนี่ยตกลงที่จะปล่อยโซ่นะครับแต่เขาเนี่ยจะใส่กุญแจที่ข้อเท้าของโลกิเอาไว้นะครับหนึ่งอันนั่นเองเพราะว่าก็ป้องกันไว้เนาะ save ไว้สักหน่อยลูฟี่เนี่ยบอกว่าเขาจะไปหาชอปเปอร์นะครับคืออาจจะเอามารักษาตัวโลกินั่นแหละแต่เนื่องจากชอปเปอร์มันอยู่ในห้องสมุดนกฮูกเนาะมันไกลเกินไปอะไรทำนองนี้พวกเขาจึงเลือกที่จะไปหาหมอในหมู่บ้านแทนซึ่งโซโลเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยเลยนะครับเพราะว่าถ้าลูฟี่เนี่ยไปบอกเรื่องที่จะปลดปล่อยโลกิใช่ไหมพวกยักษ์ในหมู่บ้านเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วยนะครับในการปลดปล่อยและอาจจะเนรเทศพวกลูฟี่เนี่ยออกไปเลยก็ได้แต่ตอนนี้ลูฟี่ไม่ได้สนใจแล้วคืออยากจะเอาหมอเนี่ยมารักษาโลกิอย่างเดียวแล้วก็มีแถมไปด้วยว่าเออคนเราเนี่ยถ้ามันจะฟื้นจากอาการบาดเจ็บได้เนี่ยมันต้องมีเนื้อมาให้กินด้วยถึงจะฟื้นได้ซึ่งโซโลก็เลยเลือกมองว่าไอ้ถ้าเนื้อเนี่ยไม่ต้องไปหาไกลก็เอาไอ้สัตว์ที่เป็นเพื่อนของโลกินั่นแหละมาฆ่าพวกมันแล้วก็เอามาเป็นเนื้อซึ่งลูฟี่บอกไม่ได้ไม่ได้นะเว้ยเพราะพวกเนี้ยมันคือเพื่อนของลูฟี่ใช่ไหมลูฟี่ไม่มีทางที่จะให้กินเพื่อนของเขาอย่างแน่นอนเขาเลือกที่จะไปหาเนื้อจากที่อื่นใช่ไหมโซโลก็เลยบอกว่ามันก็เนื้อเหมือนกันปะวะลูฟี่ก็เลยบอกว่านายเนี่ยไม่ควรกินพวกพ้องตัวเองนะโดยแบบโกรธหัวแบบขึ้นไฟแล้วใช่ไหมซึ่งโซโลก็เลยบอกอ๋อโอเคโอเคซึ่งเมื่อลูฟี่พูดแบบนั้นนะครับเขาก็มุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านแล้วก็เขาเนี่ยได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะครับซึ่งตกลงมาจากบนท้องฟ้าซึ่งลูฟี่โซโลเห็นเนี่ยก็คือฮัตลูดินแล้วก็ลูกเรือของเขาพร้อมซันจิตกลงมาจากสวาวหรือว่าเรือสายหมอกใช่ไหมซึ่งฮัตลูดินเนี่ยได้ยินจากโรสนะครับแล้วก็รีบวิ่งลงมาเพื่อที่จะหยุดลูฟี่และโซโลแต่เนื่องจากเขาเนี่ยรีบกันจนเกินไปลูกเรือของฮัตลูดินเนี่ยจึงไม่ได้ใช้นะครับทางแบบว่ามาแบบธรรมดาใช่ไหมแต่เลือกที่จะขึ้นสวาวแทนนั่นเองนะครับซึ่งไอตัวของสวาวนี้นะครับก็ตกลงมาเพราะว่ามันไม่ได้มีเมฆเกาะอยู่ที่ข้างล่างนั่นเองนะครับในหน้าคู่สุดท้ายที่สุดอลังการเลยนะลูฟี่เนี่ยดันได้ใช้ลูกโป่งยางยืดของเขาเพื่อที่จะช่วยเหลือคนที่ตกลงมาทั้งหมดซึ่งรวมถึงหยุดเรือเมฆนี้ด้วยใช่ไหมซึ่งฮัตลูดินเนี่ยร้องไห้ด้วยความดีใจนะที่ได้เห็นลูฟี่แต่เรือเมฆนี้เนี่ยกลับเด้งด้วยแรงมหาศาลนะครับจากไอ้ลูกโป่งยางยืดลูฟี่ใช่ไหมมันเลยทำให้พวกเขาเนี่ยคือกระเด็นกลับขึ้นไปนะครับแต่มันจะมียกเว้นตัวของเกลิดนะครับกับทางด้านซันจิที่เหมือนแบบกระเด็นออกมาใช่ไหมแล้วก็ตัดกลับมาที่ฮัตลูดินและลูกเรือของเขาเนี่ยก็พยายามที่จะมาหาลูฟี่อีกครั้งหนึ่งและเขาเนี่ยก็มาได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามาไม่ได้ใช่ไหมแต่อาการของพวกเขาเนี่ยก็จะสาหัสหน่อยในการมาพบกับลูฟี่อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากมีการบาดเจ็บเมื่อสักครู่นี้แหละแต่พวกเขาก็ขอบคุณที่ช่วยเหลือกันเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมเพราะว่าถ้าตกลงมาสูงขนาดนั้นเนี่ยคือฮัตลูดินเองก็มั่นใจว่าพวกเขาเนี่ยตายแน่นอนนะครับแล้วก็ขอร้องให้ลูฟี่เนี่ยอย่าปล่อยโลกิเลยนะลองพิจารณาใหม่ไหมในการปลดปล่อยโลกิอะไรอย่างเงี้ยลองตัดสินใจดูอีกทีไหมคือก็บอกข้อเสียโลกิไปว่าเออนายเนี่ยจะต้องไม่ไว้ใจมันแน่นอนเพราะว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันเล่ห์เหลี่ยมเยอะแล้วก็โหดร้ายมากด้วยชั่วมากด้วยตัวร้ายที่แบบไม่สามารถที่จะกลับตัวได้เลยทำนองนี้ใช่ไหม ซึ่งตัวของเขาก็พยายามที่จะบิ้วแบบสุดกำลังอ่ะว่าเขารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กนะไอเด็กเนี่ยมันเป็นเด็กเปรตมาตั้งแต่เด็กเลยคือถ้ามันบอกอะไรที่เป็นแบบว่าเหมือนความดีกับลูฟี่ให้ลูฟี่ได้ยินเนี่ยคือมันต้องเป็นแผนมันแน่นอนก็คือมีการประโคมว่าเอออย่าให้ปล่อยโลกินะซึ่งก็ประโคมจนถึงขั้นว่าเออมันเนี่ยเป็นชายผู้ชั่วร้ายที่เรียกได้ว่าคือสามารถฆ่าเพื่อนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจได้เลยแม้ว่าเมื่อวานเนี่ยเพิ่งจะเรียกว่าเพื่อนนะแต่อีกวันหนึ่งเนี่ยคือสามารถฆ่าได้แล้วอะไรทำนองเนี้ยแล้วก็เป็นศัตรูของโลกซึ่งโซโลเนี่ยบอกไปแบบสิ้นหวังเลยนะว่าสายไปแล้วน้องเรื่องนั้นนะฮารูดินเนี่ยตกใจที่สุดเลยนะครับกับการได้ยินข่าวร้ายแบบนี้ใช่ไหมซึ่งสุดท้ายเนี่ยเราจะได้เห็นโลกิเนี่ยลุกขึ้นแม้ว่าเขาจะยังคงมีโซ่หินไคโลเนี่ยคือล็อกไว้ตรงข้อเท้าของเขาซึ่งมันจะอยู่ที่ข้อเท้าซ้ายเนาะแต่โลกิเนี่ยก็ยืนอยู่ต่อหน้าลูฟี่แล้วก็ดูโกรธมากนะครับแต่เราเนี่ยจะยังไม่ได้เห็นใบหน้าเขาเนาะเพราะว่าใบหน้าเนี่ยดูเหมือนจะมีอะไรบดบังอยู่จากข้อมูลที่หลุดออกมาขณะที่โลกินั้นเนี่ยตัวใหญ่โตมโหฬารมากลูฟี่เนี่ยดูเหมือนมดไปเลยเมื่อยืนข้างๆกับพวกเขานะครับและเราจะได้เห็นว่ากลุ่มโจรสลัดนักรบคนยักษ์รุ่นใหม่เนี่ยตกใจนะครับและดูเหมือนว่าตัวของกลุ่มโจรสลัดนักรบคนยักษ์รุ่นใหม่เนี่ยก็จะบอกว่านั่นไงมันคือโลกิซึ่งแน่นอนนะครับลูฟี่ก็เลยบอกว่าเขาควรจะสลบไม่ใช่เหรอวะน่าแล้วลุกขึ้นมาได้ยังไงซึ่งตัวของฮารูดินเนี่ยมองอย่างท้าทายในขณะที่โลกิเนี่ยคว้าอาวุธของเขาไปพร้อมกับรอยยิ้มร้ายกาจบนใบหน้าของเขานะครับซึ่งฮารูดินเนี่ยพยายามที่จะหยุดโลกิไม่ให้ตัวของโลกิเนี่ยเข้ามาใกล้นะครับไออาวุธของเขาซึ่งนั่นก็คือแร็กเนอร์นะครับหรือที่มันแปลมาว่าสายฟ้าเหล็กนั่นเองแล้วก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับโดยที่โลกิเนี่ยคือไม่รู้เลยนะว่ามันคิดอะไรอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวรอดูตัวเต็มแล้วก็ภาพเต็มๆเก็บรายละเอียดทุกคำพูดกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นหรือว่ายังคงสรุปได้ไม่ดีเหมือนกับที่เราพูดไว้ก่อนนะเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับผมเองก็สรุปเนื้อเรื่องไม่ค่อยเก่งเนาะก็พยายามที่จะสรุปแบบไม่ให้ออกมาหมดจนเกินไปนะครับเพื่อที่จะลุ้นความตื่นเต้นเนี่ยไปอยู่ในตัวเต็มด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะแล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ